การ ฝึกฝน พัฒนาตัวเองนี่ เป็นหน้าที่ของ พวกเราทุกคนนะ พระเจ้าท่านว่า อาคาตาโรตถาคตานะ พุทธองค์เป็นแค่ผู้ ชี้ทาง ผู้แนะนำทางให้เรานะ แต่ว่าข้อประพฤติปฏิบัตินั้นก็ อยู่ที่เรา ลงมือ ประพฤติปฏิบัตินะ ดังนั้นการ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองนี่มัน จึงต้อง ทำได้ ทุกเวลา ทำได้ทุกที่นะ อันนั้นผล วิบากที่มันส่งผลนี่ เวลามันส่งผลมันก็ส่งที่กายที่ใจเรานี่แหละ เวลาที่เราได้รับผัสสะ ได้ รับรูปรับนามมาเนี่ย อันนี้เป็นผลของวิบากนะ หน้าที่เราจึงต้องมา พัฒนากรรม เราเกิดมาเนี่ยเราเกิดมาพัฒนากรรมเรา พัฒนาการกระทำ เพื่อว่า ให้มันได้ รับผลที่มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะ อันนั้นนี่ ตัวเวทนาตัว สิ่งที่เข้ามากระทบต่างๆก็ตามเนี่ย ตัวความรู้สึกก็ตามเนี่ย ก็เป็นผลเหมือนกันผลจาก ที่เรากระทำนั่นแหละ ถึงว่าเราต้องรู้จักที่จะ พัฒนา พฤติกรรมของเรา เพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยมันก็ ส่งผล ไปสู่ตัวผล ตัววิบากที่มันจะได้รับนะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้อง พัฒนาตัวเองนะ ดังนั้นเนี่ย การพัฒนาเนี่ยก็คือต้องเริ่มต้นจากการที่เรานั้น ฝึกมีสติให้มันมาก ในการรักษากายวาจาใจของเรา สตินี่มันจะนำมาซึ่ง การควบคุมความประพฤติ นะ นั้นศีลจริงๆจะเกิดขึ้นได้นี่ก็ ต้อง มีสติเป็นตัวนำก่อน หากเราขาดสติขาดสัมปชัญญะแล้วนี่ การที่จะมีศีลขึ้นมาได้ก็เป็นเรื่องยากนะ เพราะว่าเราไม่รู้จักที่จะควบคุม กายวาจาใจของตัวเองนะ นั้นพฤติกรรมภายนอกนี่ มันคือความ งดงาม ไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมใช่ไหม กายกรรมสามวจีกรรมสี่นะ กายกรรมสามก็ เรื่องของศีลห้านี่แหละนะ นะศีลข้อ หนึ่งข้อสองข้อสามนะ หรือว่า สำรวมระวังในข้อห้านะ ว่าทำยังไงเราถึงจะไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ ไม่ไปฆ่าสัตว์นะ ไม่ไป จกชิงวิ่งราวรักขโมยของผู้อื่น ไม่ผิดลูกเมียคนอื่น หรือว่าวจีกรรมสี่อันนี้นะ ไม่ใช่แค่พูด เท็จอย่างเดียวนะ แต่เป็นศีลของผู้ปฏิบัติมันสัมมาวาจาก็ต้องรวมถึงพูด ส่อเสียดพูดนินทาพูดเพ้อเจ้อด้วยนะ ดังนั้นถ้า เราควบคุมตรงนี้ไว้ได้มันก็จะทำให้ พฤติกรรมเนี่ยมันพัฒนาได้ ดังนั้นพัฒนาสองอย่างนี้ยังไม่เพียงพอ มันต้องพัฒนาถึงระบบของใจเราด้วย นะถึงว่าสติสัมปชัญญะเนี่ยเป็นตัว ควบคุม ใจควบคุมภายใน พอมันใจมันดีแล้วนี่ ไอ้กายกรรมวจีกรรมเนี่ยมันก็พลอย ส่งผลดีออกมาด้วยนะ ดังนั้นนี่เราพัฒนาตัวเองเนี่ยเราก็พัฒนาใน มิตินี้ ในด้านนี้ ในด้านที่ว่า รู้จักที่จะควบคุม กายวาจาของเรา ไม่ให้ไปกระทำผิดคิดชั่ว นะหรือว่าบางทีมันอาจจะคิดไม่ดี คิดชั่วนะ คิดพาลอย่างนี้แต่ว่าเราก็รู้จักควบคุมมันไว้ รู้จักควบคุมในกายกรรมวจีกรรมของเราไว้ ไม่ให้มันส่งผล ต่อไปยัง โลกนะไปยัง บุคคลอื่นอย่างนี้ มันเป็นการที่เรารู้จักที่จะหักห้ามใจเขาว่า ถ้าหักห้ามใจขึ้นมาในศีลมันจึงจะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นคนจะฆ่าสัตว์ได้นะจะลักของได้ก็ต้องประกอบด้วย ความโกรธบ้างประกอบด้วยความโลภบ้างนะ จะทำผิดศีลได้ก็นั่นแหละประกอบด้วย อกุศลมนนะทั้งสามอย่างนั่นแหละ นะตัว โทสะโลภะโมหะนะ ที่มันทำงานอยู่ ในขันธสันดานเรา ดังนั้นถ้าเราสามารถกระทำผิดได้นี่นั่นก็แสดงว่า ตัวกิเลสมีกำลัง กว่า นะความดีในใจเรา นั้นเราขาดสติสัมปชัญญะในการควบคุม กายวาจาใจของเรา สามารถที่จะ กระทำผิดคิดชั่วได้นะ นั่นสภาพจิตนี่ มันก็ ดำเนินไปของมัน นะมันอยู่ที่เราว่าเรารู้จักควบคุมตัวเองไหม นะรู้จักที่จะ สำรวมหรือเปล่า หรือว่าเรา กระทำไปตามอำนาจของ กิเลสนะอำนาจของความโลภความโกรธความหลงอย่างนี้ นั้นพอเราเกิดขึ้นมานี่ให้เราพัฒนาตัวเองก่อน นะเกิดขึ้นมาพัฒนาตัวเอง เหมือนกับว่าเรามาฝึกว่ายน้ำมาแหละ นะเราฝึกว่ายน้ำก่อนเราถึงสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ งั้นถ้าเรายังว่ายน้ำไม่แข็งว่ายน้ำไม่เป็นนี่ การที่จะไปช่วยคนอื่นมันก็เป็นเรื่องยากนะ มันก็พากันจมน้ำตายทั้งนั้นเองนะ ดังนั้นนี่ก็ต้อง รู้จักสำรวม ระมัดระวัง สำรวมก็คือสำรวมด้วยสติสัมปชัญญะนั่นแหละ ถ้าสำรวมได้ก็มันเป็นความงดงามขึ้นมา เขาเรียกว่าศีลาภรณ์นะนะ มาจากคำว่าศีลบวกอาภรณ์นะนะ อาภรณ์คือเครื่องประดับตกแต่งนี่แหละ นั้นศีลนี่มันจึงเป็นเครื่องประดับตกแต่ง กายวาจาของเราให้มัน งดงาม นะ ถ้า เป็นโยมมีศีลอย่างเงี้ยก็เป็นโยมที่งดงาม ถ้าเป็นพระเป็นชีมีศีลอย่างเนี้ยก็เป็นพระชีที่งดงาม นะก็คือมันรู้จักที่จะ สำรวมนั่นแหละรู้จักควบคุมตัวเอง อะไรที่ ควรแสดงออกมา อะไรที่ควรพูด อะไรที่ควรคิด มันจะรู้จัก ควบคุมใจตัวเองแล้วก็ควบคุมกายวาจาด้วย ไม่ได้แสดงให้มัน กระทบกับโลกนะกับคนอื่น เพราะว่ามันควบคุมตัวเองอยู่ งั้นถ้ากิเลสมันทำงานเนี่ยก็แสดงว่าปัญญาเรามันน้อย ปัญญามันอ่อน นะปัญญาอ่อนกำลังมันก็ แสดงออกมา แสดงพฤติกรรมของความโลภความโกรธความหลงออกมานะซึ่งเขาเรียกว่ามันเป็นไฟท่านว่า นะเป็นไฟที่มันเผาใจตัวเอง เป็นโทสัคคินะ โลภคิโมหคินะ นะก็คือไฟที่มันเผา ซึ่งก่อนที่มันจะเผาคนอื่นนี่มันก็เผาตัวเองก่อนนั่นแหละ แต่ว่าตัวเองนี่ไม่รู้ เวลาที่เราโกรธคนอื่นนี่ คนที่ถูกโกรธก่อนก็คือใจของเราเอง มันเผาใจเรา เวลาที่เราจ้องจับผิดใคร เวลาที่เราอาฆาตมาตร้ายใครนี่ ใจของเขาไม่มีความสุขหรอก เขาจะถูกเผา ใจนี่ถูกเผาไฟอยู่อย่างนั้นน่ะคิดคิดอยู่อย่างนั้น ทำให้แสดงออกมาทาง หน้าตาผิวพรรณ อย่างนั้นคนที่โกรธได้โกรธเป็นนี่ คือคนที่ สภาพของความโกรธนี่มันเผาลนใจนะ เราอยากให้เขา <coughs> ชิบหายวายวอด อยากให้เขาได้ไม่ดีอย่างนี้ นั่นคนที่ ได้ไม่ดีก่อนก็คือคนที่มีความโกรธในใจนั่นแหละ คนที่เผารนก่อน เราอยากให้เขาผิวมองคล้ำอยากให้เขา ไม่ได้ดีอย่างเงี้ย คนที่ผิวหมองคล้ำก่อนก็คือตัวเราเอง นะไม่ว่าจะเป็นระบบภายในที่มันเกิดขึ้น นะกรดในกระแสเลือดนะ กรดแลคติกต่างๆนะมันทำให้ เป็นผลที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ที่ต้องไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องรอชาติหน้ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้แล้วเป็นผลเสีย ก็อย่างเช่นว่าปัญหาความเครียดความกังวลอะไรต่างๆนี่แหละ ก็เป็นผลมาจากที่เราสั่งสม นะสั่งสมความโกรธบ่อยๆ สั่งสมความ อิจฉาริษยาตาร้อนบ่อยๆ มันก็ส่งผลออกมา อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสภาพธรรม นะ เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะเขาเรียกว่าเป็นตัวนิวรณ์นั่นแหละ จะเป็นกามฉันทะนะพยาปาทะนะความพยาบาท นะความพยาบาทความผูกโกรธอย่างนี้มันสภาพมันก็คือมันเผาลนจิตใจ ทำลายล้าง มันมาทำลายล้าง คุณงามความดีของเรา ที่เคยมีมาสร้างสั่งสมมาก็เลื่อนหายไป เพราะว่าถูกสภาพของ ความโกรธอกุศลเราเนี่ยมันครอบงำใจเราอยู่ ฉะนั้นเอง นั้นความทุกข์มันเกิดขึ้นในใจเรานะ ไม่ใช่ว่าเราไป โกรธคนอื่นแล้วคนอื่นจะพินาศฉิบหายก็ไม่ใช่ นะมันเป็นการทำร้ายทำลายตัวเอง อย่างน้อยๆก็ฝึกให้นิสัยพฤติกรรมของเราเนี่ยมันคุ้นชินกับกิเลส นะเกิดความไม่งดงามไม่สง่างามขึ้นมา เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่มีความสำรวม ไม่มีศีลเป็นที่รัก บุคคลที่มีศีลนี่เป็นบุคคลที่เป็นที่รักว่า เป็นที่รักของมนุษย์แล้วก็อมนุษย์นะ ทั้งเทวดาทั้ง สัตว์เดรัจฉานต่างๆเนี่ย มันก็รู้ได้สัมผัสได้ ก็คือเกิดจากพฤติกรรมของเรานี่แหละ นะพฤติกรรมที่ว่าเรารู้จักสำรวม รู้จักคอยระมัดระวัง นะ อะไรที่มันควรแสดงออก พฤติกรรมอะไรที่เราควรพูด นะควรคิด ควรกระทำอย่างนี้ มันจะรู้เรื่อง นะจะรู้จักกาลเทศะ แต่ถ้าเราขาด ตรงนี้นี่ นะขาดสติสัมปชัญญะขาดศีลนี่ ขาดการได้ยินได้ฟัง มันก็ทำให้ ขาด นะคุณงามความดีเหล่านี้ไป นะเขาเรียกว่า ไม่มีศีลาภรณ์ไม่มีอาภรณ์คือเสื้อผ้านะ เหมือนกับคนไม่ใส่เสื้อผ้านั่นแหละ มันไม่น่าดู นะไม่มีความไม่มียางอายเขาว่า ขาดหิริโอตตัปปะ หิริโอตตัปปะนี่มันก็นั่นแหละ จะเกิดขึ้นได้ก็มาจากการที่เรา มีสติ นะมีศีลนะเกิดเป็นหิริโอตตัปปะ ขึ้นมานะ นั้นคนที่ไม่มีหิริโอตตัปปะนี่ก็ จะทำผิดคิดชั่วได้ ทั้งในที่ลับแล้วก็ที่แจ้งนะ ในที่แจ้งก็กระทำความชั่วได้ เราจะเห็นตามสังคมทั่วไปอย่างนี้ หรือว่าในที่ลับก็กระทำความไม่ดีได้ นะซึ่งก็ต้องเขาเรียกว่ามันขาดการหักห้ามใจตัวเอง ปล่อยใจไปตามความอยากไปตามอารมณ์ ไปตามความรู้สึก นะใช้แต่อารมณ์แต่ว่าไม่ใช่เหตุผล เพราะอะไรเพราะว่า อารมณ์มันเยอะกว่า อารมณ์กับจิตนี่มันก็คนละอย่างกันนะ อารมณ์กับจิตคนละอย่างกันจิตมีหน้าที่ในการรู้อารมณ์ นะจิตนี่มันไม่รู้ดีรู้ชั่วหรอก มันไม่รู้จักหักห้ามตัวเอง นะมันก็กระทำตามอารมณ์ หรือว่าสิ่งที่เข้ามากระทบนั่นแหละ แต่ถ้าเรามีเครื่องมือ คนที่ไปด้วยธรรมอยู่ด้วยธรรมเนี่ยคนที่มีสติสัมปชัญญะนี่ มันก็จะมีสติสัมปชัญญะนี่ไปควบคุมจิตอีกทีหนึ่ง ไม่ให้กระทำตามอารมณ์ งั้นเราจะเห็นว่าคนนี้เอาอารมณ์ร้อน นะคนนี้อารมณ์ดีคนนี้อารมณ์เสียเห็นไหม มันจะมีอารมณ์ อารมณ์ร้อนอารมณ์ดีอารมณ์เสียก็เป็นอารมณ์ นะที่ว่ามัน ไม่ได้ถูกควบคุม ด้วยสติสัมปชัญญะ ถ้ามันถูกควบคุมเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยร้อนนาน นะมันจะไม่ร้อนไม่เย็นหรอกนะมันจะไม่มีดีมีเสีย แต่ว่ามันจะรู้จักหน้าที่ของตัวเอง นะเรา เกิดมาเนี่ยเราเกิดมาทำไมเนี่ยเราจะรู้จักหน้าที่ นะเกิดมาเพื่อพัฒนากรรม พัฒนาการกระทำนะ นะพัฒนาทางกายนี่แหละ นะพัฒนากายเรานี่พัฒนายังไงพัฒนากาย ก็คือพัฒนาตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี่แหละนะ พัฒนาตาหูของเราให้มัน ไปเสพสิ่งที่มันดีๆไม่ไปเสพสิ่งที่มัน ไม่ดี นะ ดูทำพูดคิดนะสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะ นี่พัฒนากายใช่ไหม ส่วนพัฒนาศีลก็ควบคุมความประพฤติของเรา ไม่ให้มัน ไปกล่าวว่าร้ายไปกระทำผิดไปกระทำไม่ดี ไปกระทำชั่ว กับคนอื่น นะแม้ว่าคนอื่นเขาจะสมควร กระทำผิดสมควรที่จะได้รับ การด่าว่ากล่าวก็ตาม นะแต่ว่า มัน เหมือนกับเราโคลนไปล้างโคลน มันก็ไม่สะอาดอยู่ดีนะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างเกิดมาด้วยอำนาจของกรรมตัวเอง ต่างคนต่างเกิดมาด้วยแรงกรรม แรงใดเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีท่านว่า นะดังนั้นนี่เราเกิดมานี่เราไม่ได้เกิดมาเปลี่ยนใครนะ เราไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วต้องเปลี่ยนแปลง คนโน้นคนนี้ให้ดีนะ นะลูกเราต้องเป็นอย่างนี้นะสามีต้องเป็นอย่างนี้นะเจ้านายลูกน้องต้องเป็นอย่างนี้นะเนี่ย คือต่างคนนี่ก็ต่าง พัฒนาตัวเอง ต่างคนต่างที่จะฝึกฝนตัวเอง เพราะว่าเราไม่เราไม่ได้เป็นเจ้าของใคร นะเราไม่ได้เป็นเจ้าของลูกไม่ได้เป็นเจ้าของสามี ไม่ได้เป็นเจ้าของคนอื่น เจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานอย่างนี้เราไม่ได้เป็นเจ้าของเขา แม้กระทั่งผู้บังคับบัญชาก็ตาม นะเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของ ลูกน้อง นะเพียงแต่ว่าทำตามหน้าที่เฉยๆ นะจนสุดท้ายแล้วนี่ ตัวของเราเองเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของของเราเอง นะเราบอกว่ามันเป็นร่างกายเรานี่เราห้ามมันได้ไหมล่ะ ห้ามมันไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายได้ไหมล่ะ ก็ห้ามไม่ได้ หรือแม้กระทั่งจิตใจของเราเองนี่แหละมันบอกว่าใจเราใจเราเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ยังห้ามมันไม่ได้เลย ห้ามให้มันได้คิดไม่ดีไม่ได้ ถ้ามันห้ามได้นั่นน่ะของเรา แต่ถ้ามันห้ามไม่ได้เนี่ยนั่นมันมันไม่ใช่ของเรา ฉะนั้นแล้วนี่ตัวเองนี่เราก็ไม่ใช่ของเราเนี่ย เราจึงไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงใครได้ นะ เราอย่าอยากให้เราเป็นเหมือนเขา เพราะตัวเราเองนี่ก็ทุกข์พอแรงอยู่แล้ว เราก็ลุ่มๆดอนๆนะ บังคับบัญชาตัวเองก็ไม่ได้ แล้วเราจะไปบังคับบัญชาใคร ดังนั้นทุกคนเนี่ยก็มีหน้าที่ของตัวเอง มีหน้าที่ในการที่จะฝึกฝนพัฒนาตัวเอง ไม่ได้ให้สร้างความเดือดร้อนกับใครเนี่ย นะถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมก็มีศีลห้าศีลแปดใช่ไหมล่ะ นะ เป็นพระเป็นชีก็มีศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอย่างนี้ แล้วก็ยังมีข้อปฏิบัติยิบย่อยอีกมากมาย นั่นคือความงดงามของ การดำเนินชีวิต นะในการพัฒนาตัวเอง พอมันพัฒนาร่างกายพัฒนา นะพฤติกรรม อย่างนี้ได้เนี่ย มันก็อยู่กับคนอื่นได้ มีความงดงามอยู่ด้วยกัน นะไม่ได้ว่า แหกกฎนะถ้าแหกกฎควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วก็จะเห็นตามสังคมทั่วไปเขาก็ให้ไปอยู่คุกเห็นไหม คุกก็เอาไว้ขังใครคุก เอาไว้ขังคนที่แหกกฎ คนที่เอาเปรียบสังคมคนที่ ควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็คือกำลังจิตมันไม่เพียงพอ มันไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่วใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยเอ้า เมื่อไม่รู้จักก็จะเอาไปช่วยช่วยควบคุม พฤติกรรมทางกายเอาไว้ อย่างน้อยก็ไม่ให้ไป ทำร้ายใครไม่ให้ไปด่าว่าใคร ก็ควบคุมร่างกายวาจาเอาไว้ ควบคุมร่างกายของนักโทษนั้นเอาไว้ ไม่ให้ว่าต้องไประรานใคร อันนี้คือเราไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือตัวเองได้ เป็นผู้ที่ทุพพลภาพทางด้านจิตใจ ก็ต้องเอาไปช่วย ขัดเกลา เอาไปกักกั้นบริเวณไว้อย่างนี้ นะ นะถามว่าเราแตกต่างกันไหมกับนักโทษเหล่านั้นก็คือก็ไม่ได้ต่างกันมาก ไม่ได้ต่างกัน นะเพียงแต่ว่าพฤติกรรมที่เราแสดงออกมันยังไม่ถึงขั้นนั้น นะ ยังไม่ได้ถึงขั้นต้องผิดกฎหมายผิดอะไรบ้านเมืองนะ เรายังพอที่จะควบคุมตัวเองได้ ซึ่งเขาเหล่านั้นก็ไม่ใช่ว่าเขาผิดทุกคน เขาก็แค่ทำผิดชั่วคราวเฉยๆ ควบคุมไม่ได้ชั่วคราว ก็เหมือนกับเรานี่แหละที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ชั่วคราว นะพูดชั่วบ้างคิดชั่วบ้าง นะกระทำชั่วบ้างนะแต่ว่ามันยังไม่ได้หนักหนาสาหัส ที่มันจะผิดกฎหมายนะ จึงยังไม่ได้ที่ต้องไปอยู่ตรงนั้นนั่นเอง นะซึ่งบางทีคนที่เขาไปอยู่ตรงนั้นเขาอาจจะควบคุมตัวเองได้ทีนี้ อาจจะสำนึกอาจจะรู้โทษของมันแล้วว่าเออไม่น่าทำอย่างนั้นเลย แค่ความ โกรธแค่วูบเดียวก็สามารถฆ่าคนได้อย่างนี้ แค่ความโลภแค่นิด วูบเดียว ก็สามารถที่จะ ขโมย ของคนอื่นได้อย่างนี้นะอันนั้นคือความโทษโทษของความวูบเดียว โทษของการขาดสตินั่นเองเห็นไหม มันก็เป็นโทษกับตัวเอง อันนั้นนี่ตัวเราเองนี่ เราจะทำยังไงให้ตัวเองนี่มีความงดงามขึ้นมา มีความสุขความสงบขึ้นมา ก็คือต้องรู้จักหน้าที่ตัวเองนั่นแหละ รู้จักสำรวมใน สิกขาบทในข้อปฏิบัติ สิกขาคือการศึกษา บทก็คือบทเรียนนั่นแหละเป็น บทเรียนที่เราต้องศึกษาเรื่องของชีวิตเรา สิกขาเรื่องของศึกษาเรื่องของศีลสิกขาอย่างนี้ เรื่องของพฤติกรรม ในการที่เราอยู่ร่วมกันกับสังคม จิตตสิกขาก็ศึกษาเรื่องจิตใจนี่แหละ เวลาที่ความโลภความโกรธความหลงมันครอบงำเนี่ย มันมันห้ามไม่ได้หรอกนะมันก็ไม่ใช่เราเหมือนกัน แต่ทำยังไงถึงจะไม่ให้ไปละลานคนอื่น ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนให้ไม่ให้มันทุกข์มากนะ รู้เท่าทันมันยังไง อันนี้คือเรื่องของจิตตสิกขา จึงว่าต้องมีสติควบคุมจิตนั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายก็ปัญญาสิกขาทีนี้ ก็คือศึกษาเรื่องของ ปัญญา ถ้าจิตมีปัญญานี่ตัว อวิชชามันก็หมดไปตัวความโลภความโกรธความหลงมันก็หมดไป เพราะว่าปัญญามันเข้ามาแทนที่มาควบคุมจิตดวงนี้ นะให้มันปลอดโปร่งโล่งเบา นะให้มันพ้นจากความทุกข์จากกระแสกิเลสทั้งปวงขึ้นมา อันนี้แหละคือหน้าที่ของพวกเรา นะฉะนั้นนี่เราจึงมาดูว่าโอ้เราเกิดมานี่ เวลามันสั้นมากนะ ที่เราจะมาฝึกฝนตัวนี้ พอฝึกฝนตัวเองนี่โอ้มันฝึกยากมาก นะต่อให้จบด็อกเตอร์มากี่ใบก็ทุกข์เหมือนเดิม นะถ้ายังไม่รู้จักฝึกฝนตัวเองนี่ นะตรงกันข้ามถ้าไม่ได้จบอะไรเลยแต่ว่าศึกษาตัวเองอยู่ ศึกษา ศึกษาข้อปฏิบัติอย่างนี้อยู่ ก็ค่อยๆงดงามไป ค่อยๆงดงามค่อยๆมีศีล มีธรรมขึ้นมา อันนี้นี่คือประโยชน์ของการศึกษา เราเกิดมาเราเกิดมาเพื่อศึกษานี่แหละนะ ฉะนั้นก็ทำความศึกษาของเราให้ดี นะทุกคนก็ต่างรู้หน้าที่ของตัวเองอยู่แล้ว นะ ถ้าทำหน้าที่ตัวเองแล้วนี่มันไม่มีความขาดตกบกพร่อง ไม่มีที่ต้องมาด่าว่าตำหนิกัน นะ อันนั้นนี่ก็ ทำความศึกษาเรื่องราวของชีวิตของเรานี่แหละ ในแต่ละวันแต่ละวันนะ ก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดเช้ากัน